สดีค่ะทุกคน วันนี้เรามา react เพลง Killing It Girl ที่แปลว่าคิวกูของพี่โฮปกันค่ะ
มี
อย่าพูดเยอะไป
รอน้ำผึ้งก่อน <laughs> รอน้ำผึ้งก่อนแป๊บนึง กะ แปด เจ็ด หก
ไปห้า
ห้า สี่
สี่
สาม สอง หนึ่ง
ดีค่ะ
Killing it girl
Girl Girl ที่เป็นกู
ฆ่ากูเลย
Tuned in to the one and the only J-Hope.
โอ้
น่ารักจังเลย ตาแป๋วเชียว
นอนพื้นร้อนไหมคะ
ขับขี่ไว้ใจปลอดภัยทั้งตัวเราและผู้อื่น
แต่พี่นอนพื้นนะ
เย้ เออ โคตรจะเลียวอะข้างหลังอะ อยากกินไก่ทอด
อุ้ยผัดไทย
อุ้ย
อุ้ยแมว โอ้โหท่า
เออตาข่ายไว้ไว้ไว้ เขาฆ่าอะไรกันอยู่ดูเถอะดูของตัว โซลิเกอร์
โอ้โห
แท็กซี่อีก
แท็กซี่
แท็กซี่แล้วแบบลูกไม้ เย้ มึงแท็กซี่เท่นั่งแท็กซี่เท่อย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะ
เออ พี่ยุนจิจะนั่งนั่งรถนี่
เออไม่ตกตกอันนั้นแท็กอันนี้แท็กซี่
อ้าว
อ้าว ทำไม
อ้าว อุ้ยน่ารักจัง
มีสองคนนี้นะ
วาย
กูไม่สนเนื้อนะเพลงเลยตอนเนี้ย
กูไม่สนเนื้อเพลงอะไรนะคิลลี่เกิดกูฆ่ากู โอ้โห โอ้ย หาเสื้อให้พี่ใส่หน่อยได้ไหมอะ
พี่โฮทำไรอ่ะ ไอที่นอนอยู่เมื่อกี้กูนะ
<laughs>
อุ้ยแมว
โอ้ย
แมวดำ
ทุกคนคะตอบก่อน ตอบ
แต่พูดตามตรงก็อิจฉาค่ะ
ให้พูดตามตรงก็ชีวิตไม่มีอะไรแล้วแหละตอนเนี้ย
chapter สองทำไร
ที่ไม่ ไม่มีงบเสื้อผ้าให้ศิลปินใช่ไหมไทยตอนนี้เลย
แล้วแมวแมวดำเดินไปเดินมาเหมียวเหมียวก็พูดแบบไม่ชิด
ไม่ ก็พูดแบบไม่ชิดรู้รู้ยังว่าใคร
เท่ากับ เออโลกันเก่งอะ
มาถ่ายที่ไทยอีกนะคะ
ตอนนี้รู้สึกสวยสะบัดเลย
เล็บยาวแล้ว
เองที่รอดชีวิตมาเห็นอะไรแบบนี้
เออซึ่ง
สิบสองปี
บอกไปสิว่าเราเป็นคนมีโฮปมา
แรงมาก มีโหมาทุกคน
เราเป็นคนมีโฮปมา
พี่โฮป
มา เคยเมนไหมโห
ในฐานะเคยเป็นมีโฮป
เป็นไงคะความรู้สึก
ภูมิใจอะเขามั่นใจในหุ่นแล้วนะเว้ยแบบแล้วเขาปั้นมา
เอาว่าก่อนเขาดูแบบ
มาก่อนไหมว่าค่ะทุกคนวันนี้
ขนาดนี้ สามสองหนึ่ง